ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปติดตาม การลงพื้นที่ของ ว่าที่ผู้สมัครแก่นศักดิ์รักสุธีครับหรือว่า ลูกไซลาครับผมลูกไซลากรุงนี่นะครับ มื้อนี้สิไปลงพื้นที่ตำบลลาดพัฒนาครับ ได้ยินข่าวว่า น้ำกำลังสิทะลักเข้าที่นาของพี่น้องประชาชน ก็เลย จะลงพื้นที่แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นกับพี่น้อง ชาวตำบลลาดพัฒนาก่อนนะครับบ่ว่าสิเป็นหยังเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับเชิญเลยครับ
ถาม ผู้ใหญ่ บ้านดอนตูมบอกว่าตกใบละ น่าจะ5-6 บาทได้มั้ง ได้น้ำเอ็มร้อยน้ำ แก่ข้าวพร้อม มีน้ำแก่ข้าวพร้อมไหมพ่อ เดี๋ยวเอา แต่ว่ามื้อเช้านี่น่าจะมีคนเอาน้ำมาให้แล้วแม่นบ่ เดี๋ยวผมจะลงให้อีกก่อนนี่เหลืออยู่เด้แต่ผมจะ เดี๋ยว แมนครับแมน โอ้
มาทั้งทีพี่ชายลูกคนนี้ใช่ละอันนี้ลูกเขยพญาลี่ อันนี้ลูกเขยพญาลี่
เอาครับมา ยกซอยกัน โอ้
เฮ้ยหลอดว่ามีผู้ชายกล้อง
นี่ครับมีไฟเก็บภาพอยู่ ได้ยินข่าวว่าไอ้ กระสอบบ่พอมาครับ โอ้ย พี่บัวเราโทรหาผมแล้วหันเดี๋ยวผมจะซื้อให้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอบตจะเข้า อ๋อครับ อ๋อพ่ออ๋อ
เดี๋ยวพยาบาลเดินเลาะผมไม่
เดี๋ยวก็สิเขาไปอบตจะเข้าไปสมทบค่ากระสอบจะเข้ามีหยังให้ผมรับใส่อีกก็บอกด้วยครับเด้อ บางเทื่อคนข่าวบ่ฮอดผมก็บ่ฮู้เด้
รับรองว่าได้ใช้ตลอดราคาน้ำขึ้นท่วมอยู่จังซี่
อาสามารับใส่ต้องเอิ้นครับต้องข่าวให้มันฮอดผม
มันขาดดุเพราะนั่น นั่นเก็บ นั่นไหน
ลาผู้ใหญ่บ้านมันค่ะ
บ้านนี้ขาดแล้ว
เข้าไปครับ เดี๋ยวเข้าไปอบต.ข้าวครับ
มีหลายจุด มีหลายจุด ข่อยก็สิเอาแล่นเอาไปอันบ่นี่ทุกข่อยก็เก็บของทุกข่อยมานำคือกันนั่นล่ะ ผู้นั้นจุด สี่ห้าจุดพุ่นว่าท่านอีกขึ้นนั่น
มันบ่ขึ้นมา
เอายังมาเอาทุกปุ๋ยน้ำเฮาขึ้น มันบ่ขึ้นแห้งอยู่แต่ว่า มันตกปุ๋ยน้ำเฮาไปใส่ แล้วก็สิไปอัดทั้งคุณล่ะ กันเดียวกันนั่นล่ะ ทางคุณนี่เจ้าว่านี่
มันขึ้นมาจ้างบอกไปเนี่ย
หอดก้อนน้ำอยู่ทาง
มึงอย่าลืมไปให้ด้วย
ของอันนั้นของไปด้วย
มีแนวแก้เมื่อยด้วยพ่อ อันนี้
เดี๋ยวไปให้พี่ด้วยกัน เอาของข่อยมันนั่น ใจอยู่เอามาไว้เดี๋ยวนี้ก็ดี
บ่คันอยากได้ผมสิประสานดอก
แม่จำหน้าผมได้ไปบ่เนี่ย
ได้แล้ว
เออได้แล้วเนาะโอเคโอเค
ได้ได้ได้
อ๋อครับครับครับ
หาผัวกันอยู่หัน
แม่ครับ
ก็ยังว่าอย่างไรยักเอามาไว้
ไปไปบ่ได้เฮาย้ายไปพุ่นแล้ว
ไปใช่ครับ
ข่อยบ่ยาก
อ๋อ
ไปอันน่าจะช่วยนะ พวกนั้นกับมนุษย์เขาจังสแตนบายไว้ เขาเบิ่งกัน ย้าย
ข่อยนี่ลวด
ทุ่ม เหลือหลายบ่
แต่ว่า
กระเป๋าอะ
โทษนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ หยิบไปเลยครับหยิบเลยครับแม่ ครับสวัสดีครับ
ครับ
เฮ้ย แม่สิพ่อจะบอก ครับ เออ อยากสะพายแก่นศักดิ์ไปเที่ยวไสก็สะพายไปเลยไปเนี่ย นี่รูปอยู่น้ำสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับพ่อสวัสดีครับพ่อ
ไปเอาไปไม่ใช่อ๋อจะกันได้เลย
ครับ เดี๋ยวเขาอบต.กันครับ เดี๋ยวเขาครับครับสวัสดีครับ ครับครับมีความสุขทุกท่านครับ ครับเดี๋ยวเขาอบต.กัน ครับผม